ต้นหนึ่งอันนี้มีดหนึ่งบ่เนี่ย
เนี่ยครับ
ถ้วยถ้วยหนึ่งจุดห้าบ่หนึ่งจุดห้าลิตร
เนี่ยครับ อันละสองอันนี้สามเป็นอันนี้สองบวกหนึ่งเป็นสาม
อันนี้ สามมีด
ครับ
ป๊าดยางสองห้าหนึ่งเนาะ
อ่ะกรีดดูเนาะ
เออกรีดดู
อันนี้ก็ไบโอไมล์ผสมน้ำหมัก
ขาวๆนี่คือไบโอไมล์นะครับ แล้วก็ผสมน้ำหมักสูตรสองของจานต้นนะฮะ วันนี้ก็มารีวิว สวน ช่างพาดนะฮะ เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพ แล้วก็มาทำสวนได้กี่ปีแล้วนะครับ ช่าง
สิบส่วนนี้ผมมาผมมาอยู่เนี่ยหกปีแล้วครับ
ผมมาอยู่นี่นี่ หกปี
แต่ว่าเพิ่งกรีดได้ เนี่ย ปีที่หก
ปีที่หก ก็ดูน้ำยางนะฮะ โอ้ย เม็ดหนาปึ๊ก น้ำเข้มข้นออกเหลืองสองห้าหนึ่งเนาะ
อาจารย์นี่มาดูต้นต้นป่วย
นภาส เอาไปดูต้นป่วย
ที่ที่ทาไอ้น้ำหมักไว้
ตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้แป๊บนึงได้ตามไป โอ้ต้นป่วยที่ทาน้ำหมักไว้ทางโน้น ทาผสมไบโอไมล์ด้วยใช่ไหม
อันอันนี้บ่ได้ผสมบ่ได้นั่น
อันนี้ทาธรรมดา
ก่อนทาก่อนหน้านั่น
ทาก่อนหน้านั้น
เออ ครับ เขามีเลยนะนะ
เริ่มมีแล้วบ่
เออ ถากไว้พร้อม
โอ้ทาธรรมดาไม่ได้ผสมอะไร
เออ
ทาทาน้ำเปล่าธรรมดา
ทาแต่ทาแต่น้ำหมักครับ
ผสมน้ำเปล่า
นี่เลยถากแล้วก็ทาเลย
อืม เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเขาสิดีเอง เดี๋ยวเขาสิมาทายเปลือกหิมไปเอง
ถ่ายเปลือกได้เร็วมาก แต่ก็ถากนะ เห็นไหมเห็นรอยถากแล้วก็แตก
ถ้าบ่ถากเขาบ่ทาย เขาสินิ่งอยู่
<laughs> สูตรง่ายๆ คือถ้าต้นไหนหน้าตายมากๆก็ถากเอานะครับ นี่ เปลือกใหม่เขาก็สร้างมาเร็วเนี่ยมีน้ำยางหมดเลยนะ เนี่ยจิ้มดูก็มีแล้วนะไหนนะ
อันนี้หน้าแรกเขาบ่สุดนี่
หน้าแรกไม่สุด
ครับ เนี่ย เห็นปะ
โอ้ มีน้ำยางแล้ว
เขาไม่สุด เราเจอเจอปัญหาก่อนแล้วก็หยุด
หยุดก่อน
รักษาก่อน
ใช่ครับ
เนี่ย
เอฟ ซี เห็นไหมเหมือน ช่างพาดพูดอะ เจอปัญหาแล้วก็หยุดก็รักษาก่อนนะครับ ยิ่งสองห้าหนึ่งเนี่ย เป็นยางที่ออกเยอะ ปัญหาก็เยอะใช่ไหมครับ
ปัญหาเยอะ เน่าเยอะ
เน่าเยอะ
ฟื้นยาก
ฟื้นยาก เราต้องหยุดนะฮะ ถ้าเกิดมีปัญหาเขาไม่ให้น้ำแล้วก็พัก แล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสูตรสองของจันต้นเนี่ย
ส่วนมากผมจะบ่ค่อย
ดีแน่นอนครับ
ส่วนมากผมจะบ่ค่อยยก ยกกิน ผมจะหยุดรักษาก่อน อย่างน้อยก็ปีหนึ่ง
ทำ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาคือไม่ออกหน้าตายอย่างที่เรารู้กันเป็นไงนะ
อ่า อ่า ครับ
หยุด
หยุดก่อน รักษาก่อน
โอ้ เคล็ดลับง่ายๆ
แล้วก็ มาจิ้มดูถ้ามีแบบนี้เราก็สามารถมากรีดได้เลยครับ
เออถ้าถ้าไม่จิ้มนี้แล้วก็มากรีดข้างบน
เนี่ย มากรีดได้เลย ถ้าเราฝืนกรีดไปมันสินอกทั้งสุกทั้งสองหน้าเลย
เราอย่าไป เราหยุดกรีดทั้งหมดเลยไม่ใช่เปลี่ยนหน้านะ
ครับ เออ ถ้าเปลี่ยนหน้าเขาสินอกทั้งสองหน้าเลย
คือเรารู้ว่า หน้านั้นนะไม่มี เราก็ต้องหยุดเลย
ถ้าเราไปกรีดอะเขาสินอกรอบต้นเลย
เออ
ตอนนี้ถ้าเราหยุดก่อนนี่
เออ
มันสิเป็นแค่หน้าเดียว ถ้าเราหยุดไว้
โอ้ใช่ใช่ได้ความรู้เยอะเลย คือคือเป็นหน้านี้ปุ๊บ
หยุด
ไม่ไม่ไปเปลี่ยนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนหน้าไปหน้านู้นนะหยุดเลยถ้าเป็นหน้านี้หยุดก่อน
เออ
ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหม
ถ้าเรามาจิ้มดู ถ้ามันกลับนะ มันจะดีหมดต้นเลย
มีทั้งต้นถ้าถ้าแผลนี้มีปุ๊บ
เออ
ไปขึ้นแผลใหม่ก็ปกติ
แล้วก็ขึ้นมาได้ลึกกินลงมาเรื่อยๆ ไม่ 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 บ่ บ่ บ่เป็นกลับนะ
อืมสุดยอดเลยครับ ความรู้ล้วนๆนะครับ คลิปนี้ แชร์ไปเลยนะครับ โอ้
ถ้าเรายางน้อย บางคนยางน้อยเขาอาจสิต้องการยกเนาะอืม
ใจร้อน
มันก็เป็นเหตุผลของเพิ่นน่ะเนาะ
ของแต่ละคน แต่จริง
อา
ๆ ถ้าเอาจริง ๆ ไม่ควรเนาะควรจะหยุด
แม่นครับ ควรสิหยุด
ถ้าเป็นหน้าตาย
ถึงเอาได้ก็บ่เกินคืบ
ตายอีก
แม่นครับ ถ้าเราบ่หยุด
คือให้มาดูตรงนี้ว่ามันมีน้ำยางแล้วเขามาขึ้นหน้าใหม่ได้ อาจจะปีนึงก็ว่ากันไป โอ้โห เสียดายเด้ช่างพลาด เสียดายแล้วบ่มีกระโปะบ่สร้างมาดอกเนาะ
ปล่อยปล่อยเขาเลยครับ
<laughs> ปล่อยเขาอันอิสระก่อนใช่ไหม ไปดูต้นอื่นดีกว่า ต้นนี้เอาหยุดแค่นี้ไว้ก่อน ขอบคุณครับ